สวัสดีค่ะทุกคน Hei hei alle sammen ฮัลโหล วันนี้เข้าครัวอีกแล้วนะคะ เลิกงานกลับมาก็เข้าครัวค่ะ แช่ข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ตามกันไปดูนะคะ วิธีการนึ่งข้าวเหนียวของแอล ข้าวเหนียวที่ข้าว ฝรั่งน้อยชอบข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว กินข้าวเหนียว Det er prinsesse. พะโล้ไข่พะโล้ Kylling den er varm. Den kommer i første gang.
แซ่บบ่